โอกาสา โอกาสา โอกาสะ วันดามิพันเตดรไดนากตังสัพพังอปรตังขมาตุมิพันเต
โอ้แนวดาวก้าเนี่ยเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะโนสุขิตตาเยเกจิภะลังพุทธติทัสสะวะภาวะราวะนวติสาติยาวะเยวะนาวะทุสิมารัสกาตุกาตุลา เตตาวะเยวะเตตาเยวะตุเรวสัญญาวิตุเย พุทธาวะสัมมาสิวะปริมาณัง มิตังโนวะยะปัสสวิกาตัมโย เอตังสันติติยะยมมิตาวิหารามิตามโห เดจิจานุวะกัมมสิลาวะทัสนินะสัมปันโน กามิสุวิญญา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ สุขอื่นเสมอด้วยความสงบเป็นไม่มี เมื่อบุคคลใดได้ฝึกจิตดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่หาได้โดยยาก ย่อมได้ที่พึ่งอันเกษม ย่อมได้ที่พึ่งอันแท้จริง เพราะบุคคลทั้งหลายเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมมีมรรคผลนิพพานเป็นที่ไป เจริญธรรมทุกคน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กิ่งเสียงพระเป็นเจ้าเย้าที่พี่ที่โกนเราไว้ให้ไว้สุขังตันตังสุขาวหังเจอพระเจ้าเอ่อ จิตพระเจ้าไม่เอาปีเอาอ่องเอาในกินในแก่เมื่อนำหวานเนี่ยอันสุขังเข้มซาลงอันหวานเนี่ยที่เข้มซาพระเจ้าไม่ก็เอาทิ้งแต่ในเยาในสีมันเจ้าเจ้ามาเอาเยา
วันนี้พวกเราประชาชนชาวอรุณาจันทร์และประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันมาทอดกฐินณวัดกองมูคำณที่แห่งนี้ พวกเรามารวมจิตกันเป็นหนึ่ง จากจิตภายในน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
ในซีมาในเฮาตั้งลงตัวเมืองแต่เฮาไตกาลูกเมืองไทยแลนด์ในเมากาสีนก ไตไตกาปุตกาเมริกาลูกเมืองอินเดียอรุณาจัลเฮาไม่ก็โฮมพร้อมกันรวมกันเสียลืมกำหนึ่งซีมาในมาเฮ็ดมาทิ้งลุงตัง วางตานกันไหนเนี่ยเป็นกุศลกองเกี่ยวลุงเยา
เมื่อพวกเราได้มารวมกันณที่แห่งนี้พวกเราจะได้มาร่วมกันฝึกจิต ตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์แปดซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้
เมื่อเฮาไหมมาไหนมุหมกันซีป้องกันซีเฮามาไหนไหมมุหมอยู่รวมต่างเป็นอันหนึ่งสินหนึ่งกำหนึ่งกันในแก่มาในเฮาตั้งลงตะเมืองว่าแน่อันอ่าตั้งไหนโฮมกัน คือไก่เกี่ยวแก่กรรมฐานกรรมฐานเนี่ยลือเนี่ยนี่แกอาริยาอ่าเศษจาเลปานเนี่ยเฮาตั้งไหนหงตั้งไหนต้องเยาว่าเนี่ยอันแกนซานเอ่อแกนตราคิงเสียงพระปิ่นเจ้าไหน
หงายมือไว้ที่หน้าตัก
เราจะใช้ลืมตาทำก่อนนะ สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆ
ก็เป็นนี้ซีสู้เจ้าผู้การเป็นเขาตั้งลงตามเมืองว่าเนี่ยก็เนื้อว่าเนี่ยตะใหม่เนี่ยก็เนื้อข้ามว่าก็เนื้อว่าเนี่ยทู่เข้าใหม่มือเนี่ยว่าเนี่ยเอาพี่ซีไหวตาเอากีซีไหวตาว่าเนี่ยตั้งไหวนะ
สูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่งช้าๆลึกๆ
ตามือ ก็ว่าเนี่ยก็อ่าลุ่มผู้ตามมันนับก่อนเนี่ยว่าเนี่ยลุ่มเนี่ยติดยาวแต่ว่าลุ่มเนี่ยเติดยาว
ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต
ก็ ว่าเนี่ยมือปากคานั่นเนี่ยเอ่อสองนิ้วเนี่ยเอาซีว่าเนี่ยหูเจอไหมก็เล่มแต่ว่าก็แตะแหลมแต่ว่าหูเจอไหมยันหูเจอไหมเออมือสองนิ้ว
สังเกตความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้
ก็เล่มแต่วางกลางหูเจอเนี่ยไม่ว่าเนี่ยเท่านี้เนี่ยเปลี่ยนเนี่ยเสียว่าเนี่ยเอ่อมือสองอันเอาแตะแต่มือสองอันเอาแตะเสีย
จะมีความรู้สึกวุบวุบวุบอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่จะมีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจเต้น
เออ ไอ้ซีว่าเนี่ยผู้เจอไม่เอาแตะแก่ผมจะเอาลุลุต้นดองมาว่าเนี่ยเอ่อผู้เจอเนี่ยตีนตุกตุกตุกเนี่ยผมจะตู้ว่าเนี่ยเอ่อผู้เจอตีนเนี่ยผมจะเอาลุลุต้นดองยาว
ให้เราเรียนรู้ว่าฐานของจิตอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่
ให้เขาต้องว่าเอ่อต้องตาว่าว่าเนี่ยผู้เจอเนี่ยเจอเฮาเนี่ยว่ายันว่าเนี่ยผู้เจอไม่น้ำตรงหุ่งกลางผู้เจออันปาว่าเนี่ยปลาสายมาไม่น้ำยัน
เมื่อในพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาได้เจริญให้มากได้กระทำให้มากซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แลเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ถ้ายังมีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุด
ไอ้ซีเฮาว่าเนี่ยอ่าสะกดกึกเกิดคิวจากแย่แย่สติปัฏฐานเนี่ยเฮาเอ่อนี่นี่ซีตั้งใจตั้งโคเฮาสะกดกันในแก่ว่าเนี่ยเฮาแนะนำว่าเนี่ยตั้งในมาตาภูตราเนเจ็ดวันอ่าหมายว่าเนี่ยอ่าอย่าหันตาไม่เป็นก็ว่าเนี่ยอันตั้มขลงเนี่ยโซดาบันเนี่ยเขาในเป็นน้ำว่า
เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วค่อยๆเอามือออกช้าๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง
อืมมือเนี่ยยกกระดาว่าเต็มตาว่าว่าเนี่ยว่าเนี่ยยกมือเนี่ยยกเออทั้งสองอันขึ้นยก
สังเกตความรู้สึกที่มือไว้เดี๋ยวที่มือทุกคนจะมีคลื่นกระแสอุ่นๆจะมีความรู้สึกวุบวุบวับอยู่ที่มือเรา
ไงซีมือสองอันเนี่ยเฮาไงผมเฮ็ดกันในแก่ว่าในวงกลางมือเนี่ยไม่ว่าเนี่ยอันอุ่นอันเย็นว่าเนี่ยร่วมกันว่าอันตองเนี่ยเตียงว่าว่าในไวเบรสเนี่ยผมจะเอาลงลงมา
คราวนี้ทุกคนลองขยับมือเข้าออกช้าๆจะคล้ายๆเหมือนมีแรงดึงดูดเหมือนแม่เหล็กดูด
วันนี้เฮาลอยๆซีมือเนี่ยวันนี้เอาพี่กาแต่ว่าเอาไกลกาเอาไกลกาวันนี้เป็นห้างวันนี้เอ่อเล็กขุดในกันสิเกินเจ้าวันนี้อันเป็นอันเป็นเตียงเป็นว่า
สัมผัสความรู้สึกกลางอกไว้ที่มือรู้สึกไปนะ
แล้วก็ผู้เจอไม่ก็ไปไปตาวันนี้ผู้เจออันไกลไปเนี่ยเฮาวันนี้เอาแจกแต่ผู้เจอไม่ก็ไปตา
คราวนี้มือนิ่งสักครู่
ก็มือเนี่ยเอาเนมแต่ว่าเออมือเนี่ยเอาเนมซีเออ
ตามองมาที่มือของลูกแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองมือไม่ต้องขยับนะลองรับกระแสดู
เออว่าเนี่ยมือเนี่ยเก้าเน่งแต่ว่าไงเจ้าสาไงเนี่ยตะกอยว่าในกิ้งเนี่ยไวเบรสเนอร์กิ้งในสมุทรในเนี่ยว่าเออเลี้ยงตา
มี มีกระแสอะไรวิ่งเข้าที่มือเราไหม
อืมไงสิว่าเนี่ยมือไม่ให้เนี่ยว่ากิ้งไงไหนแก่ว่าเนี่ยว่าว่ากิ้งไวเบรสมาแก่ว่าอันตอง
คราวนี้ทุกคนมือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆไถมือไว้
เราไม่ ตั้งลงแต่มือว่าในมือเนี่ยวันนี้ซีก็นึกไม่ละว่าเนี่ยก็นึกมือไม่ละตั้มแต่ว่าตั้งสองมือ
หงายมือไว้ที่หน้าตักสบาย
เออ มือนี่นะกี่ซี
ๆค่อยๆหลับตาช้าๆ
ก็ลอยๆให้ตานับแต่ว่า
กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่รู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไปจะมีกระแสวุบวุบวุบไปเรื่อยๆ
ก็ ตรงกลางหัวใจไม่ก็บอกเมตตาว่าตรงกลางผ้ามือไม่ก็บอกเมตตาว่าว่าเนี่ยเป็นเจ้าอ่าตุกตุกตุกในตัวมือว่าเนี่ยว่ารูปไหนว่านะเป็นหูมันไปใช่ไหมกัน
เมื่อมีกุศลในการปฏิบัติแล้วน้อมจิตกลางหน้าอกแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ
ก็เฮาเนี่ยว่าเนี่ยอ่ากว่าอย่างที่ไหนแก่เฮากูสู้กงเกียวอาเจียวเนี่ยเมตตาเมตตากงเกียวเนี่ยอ่าว่าเนี่ยพี่เฮากะว่างุ้ยเฮากะว่า
จากกลางหน้าอกแผ่ออกไปที่มือ
นี่หัวใจไม่เอากาว่าเนี่ยก็นึกมือไหมเอ่อเพียงกาว่าเพียงกาว่าก็พามือ
แผ่ออกไปทั่วตัว
เอ่อก็หลุดว่าเนี่ยกูดีกูเนี่ยไม่หลุดมือไม่พี่กากาว่า
แผ่ออกไปรอบบริเวณวัดกองมูคำ
เออก็หลุดก็ว่าเนี่ยวางกองมือคำไม่ว่าเนี่ยพี่เสียกากาว่า
โดยมีท่านวิมละเกียรติศักดิ์เป็นประธานณที่แห่งนี้
คุณเจ้าจ้องไม่เอากาเสียว่าเนี่ยเออพี่กากาว่า
และประชาชนชาวอรุณาจัลและประชาชนชาวไทย
คนอรุณจันทร์ ข้าว่าในคนอรุณจันทร์เขาคนไทยได้ตั้งลงแต่มือ
ได้มาร่วมน้อมจิตเป็นหนึ่ง
เขาไปตั้งลงแต่มือมาสิเอาปีนเจออันหนึ่งนายเอาปีนที่หนึ่งกันหนึ่งนาย
ถวายกฐิน
เรา สร้างการกฐินไหน
ณ ที่กองมูคำ
เลยจองกองมือคำไหน
ขอกุศลผลบุญนี้
ลองเอากุศลกองเกี่ยวใน
แผ่ออกไปรอบบริเวณวัดออกไปทั่วจังหวัด
ก็กูสเตทไหมพี่เฮากูสเตทกูดีกูเมืองไหน
ทั่วประเทศ
ก็กูเมืองไหน กูเมืองเมืองไหน
ทั่วโลกทั่วจักรวาลอันไม่มีประมาณ
โอ้กำพาเมืองกลางไหมอันประมาณเมียงอันเขตเมียงแนนเมียง
ขอกุศลผลบุญนี้
เอากุศลกองเกี่ยวใน
ที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวไทย
อันว่าในตั้งลงแต่มือเฮาคนใจเฮาเฮ็ดกันไหน
และชาวอรุณาจัล
ก็คนอรุณาจันทร์ตั้งลงแต่มือ
ได้ฝึกจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์แปดดีแล้ว
อันเฮาไงว่าในสติปัฏฐานเนี่ยกว้างเออเฮ็ดกันไหน
ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เอากุศลกงกิงเนี่ยเจ้าผ่าไทยแลนไหมภูมิพลอดุลยเดชไหม
ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจ
ตั้งลงแต่เมืองผู้เจอไหม วันนี้เขาทิ้งกัน
ของประชาชนชาวไทยตลอดกาล
อ่าตั้งลงแต่เมืองวันนี้เอ่อคุณไทยตั้งลงแต่เมืองไหน
ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจของปวงชนชาวไทยตลอดกาล
ตั้งลงแต่เมืองคนไทยเฮาตั้งลงแต่เมืองผู้เจอไหนให้อุ้มกันกัน
ภายในจะสงบไปเรื่อยๆ
เราก็นั่นแหละเฮาเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเย็นกันว่ายิ้มยิ้มกันเราก็นั่นเข้าใจ
จิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆ
เราเฮาว่าเนี่ยจะมีอย่างเดียวเราก็ที่ผู้เจอ ว่าเนี่ยเขา
เมื่อมีกุศลแล้วนึกถึงพ่อให้พ่อมีความสุข
เออเพราะว่าเขาเจอมาเนี่ยยิ้มกินอะไรว่า
ใครมือถืออยู่ใกล้ตัว ต้องการ
ทุกคนผู้มีประโยชน์เมื่อไหร่ว่า
สี่จี
ให้แม่มีความสุข
เออ ยี่ดูในเราเหตุการณ์ยี่ไปเจ้าในเราเมื่อไหร่กา
มีสองคนที่ได้ยิน ก็คว้าทั้งคู่
พี่น้อง
พี่น้องตั้งลงตัวเมืองเราก็
ญาติสนิทที่รัก
เออญาติช่วยเราตั้งลงตัวเมืองเราก็
จะได้ช่วยกัน แชร์นะครับ
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ว่าในสลาสมาตั้งลงตัวเมืองเราก็
ขอกุศลผลบุญนี้
เอาบุญกุศลกงกิงตั้งลงตัวเมืองไหน
น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่สิบของพวกเรา
ในสีวาในเจ้าผ่าอันในสิบหนึ่งบนไหมอ่า เจ้าผ่าวันเนี่ยมหาจุฬาลงกรณ์วรังกุลในว่าในสิบหนึ่งบนไหมเนี่ยตั้งลงตัวเมืองเขาพร้อมกันซื้ออาทิตย์สูงสุดเลยแล้ว
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
เจ้าเจ้าผ่าสิบหนึ่งบนเนี่ยเออแก่นชาจีปางเอออายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์
เออก็ว่าเนี่ยเออตัวอ่าพิงแล้วก็ให้ในแก่นชาจีปาง
ขอให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล
เรามันเจ้าก็เขาเป็นคนลุ่งคนหางคนมีคนหวานเนี่ยคนเจ้าสิละสมาธิให้กับคนเมืองคนใดเฮาไหน
และให้พวกเราประชาชนชาวอรุณาจัลและประชาชนชาวไทยขอให้มีความสุข
ก็ตั้งลงคนไทยตั้งลงตัวเมืองเขาคนในเจ้าเฮาตั้งลงตัวเมืองให้ในแก่นชาจีปาง
เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศท้าวพรหมอินทร์ท้าวจตุโลกบาลทั้งหลายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระพายพระภูมิพระแม่โพสพ
เออตั้งลงตะเมืองว่าเนี่ยพี่ลงที่วงห้องแล้วเจ้าจุโลโลกาบาลาอ่าว่าเนี่ยอ่าเจ้าคนที่คนสร้างเลยไกว่าเนี่ยไอ้แก่วาลามีแรงเนี่ยตั้งลงตะเมือง
ยักษ์คนธรรพ์นาคครุฑขอมีส่วนได้ร่วมอนุโมทนาบุญโมทนากุศลในการครั้งนี้
ก็อยากหาคนจะผ่าตั้งลงตะเมืองเขาเจ้าก็เฮาเลยมาสาธุอนุโมทนาให้เอากุศลอันอยู่อ่อนในที่ไหน
ที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวไทยและประชาชนชาวอรุณาจัลได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์แปด
เออตั้งน้อยขึ้นมาไงเฮาวันในก้นไทยก้นไทยแล้วก็ก้นไทยก้นอรุณาจัลเฮาเจ้านั้นว่าในสติปัฏฐานอันว่าแน่มากางแปดเปิงยังไหน
ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว
เออก็เปิดในซีปิ้งเสียงพระเป็นเจ้าว่าฮลือไกว่าในลองตุขาในทุกๆที่หลอดว่าแน่ก็ว่าแน่ที่ตั้งกินสังกาตัวอันแปดอันนั้นนำ
กุศลผลบุญนี่แหละจะติดตามตัวเราไปเหมือนเงาตามตัวช้าง
เอออันไงเฮาเฮ็ดกันเนี่ยกว่ากันเนี่ยด้านหน้าศีลภาวนาเนี่ยก็นำเฮาไม่ว่าในนั่งนั่งเงาเหมือนกันสิเฮาไม่ไปจอมกาตัวว่าผู้เจ้าเฮา
ก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับ
แล้วก็ว่าแน่ไงเฮานั่งสมาธิอย่างที่เนี่ยฮลือไกเมื่อเขาไม่ก็มานั่งสมาธิเนี่ยผู้เจ้าเนี่ยเจ้าไม่แรงกาว่าเนี่ย
ค่อยๆสูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ค่อยๆช้าๆ
เก้าลอย ร่วมว่าเนี่ยติดยาวสิว่าเนี่ยผู้เจ้าเนี่ยขึ้นกว่า
สูดลมหายใจยาวครั้งหนึ่งช้าๆลึกๆผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกช้าๆ
ก็ค่อยเรื่องว่าเนี่ยร่วมเนี่ยติดยาวแต่ว่าลอยติดยาว
สูดลมหายใจยาวครั้งหนึ่งค่อยๆลืมตาและทอดตาต่ำสักครู่
ก็ค่อยเรื่อง แล้วก็ว่าเนี่ยค่อยลืมกินเนี่ย ร่วมเนี่ยติดยาวสิลอยๆสิห้อยตาเนี่ยลงลอยลอยลอยขึ้นกว่า
สูดลมหายใจยาวครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายค่อยๆลืมตาช้าๆสบายๆ
เออก็จ้อมก็ว่าเนี่ย ก็หัวเนี่ยร่วมเนี่ยหมดสิตาเนี่ยนิ่งๆลอยนิ่งลงมากาว่า
นี่แหละจะเป็นที่พึ่งที่เกาะของตนเองตลอดไปและตลอดกาลเจริญธรรมทุกๆคน
ในสีวันแน่แนะนำกาปิงเสียงพระเป็นเจ้าแนะนำวันในผู้กูที่ห้องกุนในวันในเป็นที่ปึงที่อิงสีเฮาผู้เฮาผู้ก่อนก่อนกาในในสีอาคิวอาเมียตังก็มือไอ้เว้ยยิงเงา
มาสวดมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และพวกเรา ขอให้มีสิริมงคลไปกับพวกเราประชาชนชาวไทยและประชาชนชาวอรุณาจัลไปพร้อมๆกัน อะระหัง
หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ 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 โปรแกรมเนี่ยเจ้า จริงๆก็ย้อนเหลือเนี่ย เขา สุรกาโจเอาดูก็ดีเซียไม่คิดแคน จนหนึ่งเนี่ยใครเลืองคนไทยเราเขากูปีกูปีนั่นไม่ให้กระเทียงสุมาเนี่ยเขาจะว่ากันสลาสมา ไอ้ซี vote of thanks สั่งมาเจ้าคนหนึ่งเขาใส่เขาเนี่ยก็ทัดปุ้งเนี่ยก็เนี่ยใครเลืองเขาเจ้าเขาเอามาเนี่ยก็มันในซีเขาเจ้าไม่จนหนึ่งเนี่ย อ่ากีจูกีปานกันเขาในใครเขา เขาเจ้า Prime Minister ไหนก็มันนี่ เขามาทานเขาก็ได้มา
อ๋อสมัยก็ ในการ ในกองเดินทาง คนไทยเขา ทางตัว ที่พบกันผู้ต่อสู้ใจกันนี้ กองบ้านออกมันที่ตรงตั้งออกมัน โดยเฉพาะในตัวเขา ที่มองมันก็ในที่ตรงตั้งออกมันสาธุสาธุสาธุ
ก็ที่ท่าน รองมุขมนตรีเจ้านามเองที่กล่าวมาครั้งนี้ก็ ขอขอบคุณ และสาธุอนุโมทนาที่คนไทยเราจากประเทศไทยที่มาทอดกฐินนะในแห่งของวัดกองมูคำนี้ที่มาทอดกฐินทุกๆปีแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งท่านคณะพระอาจารย์ Dhammadipo และสัทธาธิโกและคณะญาติโยมนะก็ ทั้ง แม้ปีนี้เองก็มาทอดกฐินได้ได้มาเป็นเจ้าภาพกฐินนะ